อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องครูโอสอนทำขนมครก
ครับ อันนี้จะเป็นการ ทำลูกตุ้มนะครับ ลูกตุ้มที่เราใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คือการ เอาฟองน้ำมานะครับ แล้วก็ มาพันให้เป็นแบบนี้เอาไว้เช็ดเตา เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ผมก็จะเริ่มเลยนะครับ จากที่ผมเตรียมฟองน้ำมาแล้วเนี่ย ผมก็จะ ม้วน นะครับ เป็นลักษณะนี้ เนาะ ปุ๊บเราก็ใส่ลงไปในผ้า แล้วก็ จับจีบให้มัน ขยุบ นะครับ ก้นมันก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็เอายาง1เส้น มัดให้มันเซตอยู่ตัวก่อน นะครับ แค่นี้ อาจจะมัดอีกสักเส้นหนึ่ง ครับตุ้ม จบการทำลูกตุ้มนะครับ